พบเธอชาติอื่นเอ่ย ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับพันธมิตรแม่กองเฮียกุยพี่ป้อมและคณะมีทั้งขนมจีนแกงเขียวหวานขนมแล้วก็มีข้าวเหนียวมูนสารพัดหน้าพันธมิตรอุดรข้าวหลามสามร้อยห้าสิบกระบอก พันธมิตรหนองมนนะครับ พี่นิดกาแฟชา เจ็ดร้อยแก้วพร้อมคณะนะครับพันธมิตรชลบุรีร้านอิ่มบุญของคุณสมชายและคุณวายนะครับก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วคั่วกลิ้ง พันธมิตรสิงห์บุรีนะครับข้าวผัดพริกน้ำเผาข้าวผัดปลาร้าสับและคุณธนันรัตน์ขนม ไส้ ขนมใส่ไส้นะครับขอเสียงปรบมือผู้สนับสนุนทุกท่านทุกท่านทุกท่าน ครับ อ่ะเชิญครับคุณกวิน
อยากจะเชิญตัวแทนจังหวัดนะครับได้ขึ้นมาพูดจากับพี่น้องจังหวัดต่างๆที่มาพร้อมกันในวันนี้นะครับลำดับแรกขออนุญาตเชิญป้าปุกก่อนผู้ใหญ่ที่ใจดีของเรานะครับป้าปุกจากจังหวัดเชียงใหม่ครับป้าปุก มากล่าวอะไรกับลูกๆหลานๆหน่อย ป้าปุกครับเชิญครับ คนนี้ก็ขยันขันแข็งมากในการรวบรวมรายชื่อพี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่นะครับป้าปุกกล่าวอะไรกับพี่ๆน้องๆจังหวัดอื่นๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ จะต้องไปล่าอะไรชื่อต่ออีกไหมคะเนี่ย <laughs> เออจริงๆพวกเราวันนี้คงมาไม่น้อยกว่าห้าร้อยมั้งคะ หรือมากกว่าคะ มากกว่ามากกว่านะคะ วันนี้เราจะรอให้เขาตัดสินเลยหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ให้รับไปก่อนเนาะยังไม่ยอมบอกเราใช่ไหมงั้นกลับบ้านได้ใช่ไหมคะวันเนี้ยได้ได้ ก็เขาคิดว่ากลับไปก็คงจะไปให้ความรู้กับชาวบ้านต่ออีกนะคะเพราะเท่าที่ทำมายังคิดว่าไปไม่ทั่วถึง แล้วก็จริงๆแล้วก็จะฝากเขาทุกครั้งบอกว่ามาร่วมเป็น หนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะมาร่างกฎหมายพรบประกอบปิโตรเลียมกับพวกเราเพราะยังไม่เคยมีเหมือนกันก็เล่าให้เขาฟังตามนี้นะคะ พวกในนี้ก็เป็นหนึ่งทุกคนละค่ะ แล้วก็ฝากไว้เลยคนที่ไม่ได้มานะคะ ขอยืมคำพูดของคนอื่นมาพูดหน่อยนึงนะคะบอกว่าโลกนี้จะไม่พินาศด้วยน้ำมือของคนชั่ว แต่จะพินาศด้วยน้ำมือของคนที่ ดูเห็นแล้วและไม่ทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆนะคะ อันนี้ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะฝากด้วยนะคะป้าก็ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ละขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถามอาจารย์ปานเทพเพื่อที่จะให้บอกกับพี่น้องประชาชนในเรื่องกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนสำหรับวันนี้ด้วยครับว่าจะไปยังไงต่อยังไงแน่เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องจะลังเลกระจัดกระจายกันนะครับขอเชิญครับ
ก็ขออนุญาตย้ำทีนึงนะครับวันนี้เรายื่นเนี่ย เราอาศัยพรบการเข้าชื่อ ของประชาชน ดังนั้นความชอบธรรมในการรวมตัวเนี่ยจึงเป็นไปตามกฎหมาย ที่ขอทุกขั้นตอนนะครับ แม้กระทั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดกติกา เพื่อทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ศัตรูกับรัฐบาล แต่เราทำตามกติกาขั้นทุกขั้นตอนที่เราจะมีสิทธิ์ที่จะทำได้ ถามว่าเมื่อไหร่ หลังประชามติแล้วเราจะดูปฏิกิริยานะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องแสดงให้เห็นก่อนก็คือ เขาต้องแสดงตามข้อเรียกร้องของเราทั้งสามข้อ ถ้าเขาแสดงการกระทำทั้งครบทั้งสามข้อก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ก็ คงไม่ใช่สัปดาห์นี้กำลังครับผมไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ผมคิดว่าภายในไม่เกินสองสัปดาห์ครับ ทุกอย่างที่เรา ได้เคลื่อนไหวไปเนี่ย ก็จะดูว่ามีปฏิกิริยาหรือเปล่าเพราะ ตามพรบเข้าชื่อนะครับ จะต้องผ่านขั้นตอนอีกอย่างน้อยสี่สิบห้าวัน เพื่อเข้าชื่อ ถ้าเขาบอกว่าเป็นพรบการเงินก็ต้องไปส่งศาลรัฐธรรมนูญอีก ดังนั้นขั้นตอนตามเวลาจึงไม่ใช่เป้าหมายในเรื่องนิติศาสตร์ แต่เราหวังผลทางรัฐศาสตร์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไม่เกินสองสัปดาห์จากนี้เราจะดูปฏิกิริยาตอบสนองต่อฝ่ายรัฐบาล แล้วก็จะกำหนดวันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างไรต่อไปหรือไม่เพราะ วันนี้สังเกตว่าเรามีกิจกรรมครึ่งเดียว คือยื่นคลื่น คือเป็นกิจกรรมครึ่งที่เรายื่นต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่จริงๆเราขาดขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นซึ่งเราจะ ทำเมื่อหลังประชามติไปแล้ว คือการยื่นหนังสือนายกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อประชาชนมากกว่า สองหมื่น กว่าคนมีฉันทานุมัติตรงกันแล้วแต่เราจะดูปฏิกิริยาจากสนชเสียก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรถึงอย่างไรก็แล้วแต่ความชอบธรรมของสนชที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพลังอำนาจและความชอบธรรม ตลอดจนการเคลื่อนไหวที่เข้มแข็งของพี่น้องประชาชนเท่านั้น ดังนั้นการกำหนดที่แท้จริงจึงไม่ใช่อยู่ที่นายกรัฐมนตรีโดยตรงแต่เกิดจากพลังทางอ้อมจากพี่น้องประชาชนด้วยดังนั้นเราจะดูปฏิกิริยาภายในไม่เกินสองสัปดาห์นะครับและเราจะกำหนดนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งติดตามดูผ่านตาม Facebook Live หรือว่าทางเว็บไซต์ Manager หรือ News One อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ดังนั้นนะครับพี่น้อง เวทีนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับที่เราจะมารวมตัวสำหรับการทำกิจกรรมในวันนี้ภารกิจที่หนึ่งของเราสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคือการนำรายชื่อทั้งหมด สองหมื่น กว่ารายชื่อส่งเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติส่วนเขาจะทำอย่างไรหรือจะไม่ทำอย่างไรเรารอฟังสัญญาณแต่เราเชื่อว่าน้ำหนักของพี่น้องประชาชนคนหนังตึงๆแบบเรานี่นะครับ เขาต้องฟังพวกเราใช่ไหมครับพี่น้อง สภานิติบัญญัติคือผู้ทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทย แต่ในวันนี้ปวงชนชาวไทยมาอยู่ที่นี่แล้ว นะครับ ดังนั้นขอเรียกร้องพี่น้องประชาชนในช่วงนี้คือช่วงสุดท้าย เราจะยุติเวทีแห่งนี้นะครับไม่เกินเวลา สิบห้านาฬิกาโทษที สิบสองนาฬิกานะครับขอเชิญพี่น้องนะครับมารวมตัวกันตรงนี้นะครับขยับเข้ามา เพื่อที่จะเป็นสักขีพยานในพิธีการสำคัญ นะครับในการผนึกรวมกันเป็นเครือข่ายที่มีความแน่นมีความแข็งแรงนะครับอย่างชัดเจนต้องเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องนับตั้งแต่มีการรัฐบาลของคสช.มา การชุมนุมของเครือข่ายประชาชนที่ต่อสู้เพื่อการปฏิรูประบบพลังงานเราได้มารวมตัวเป็นกลุ่มแรกนะครับหน้ารัฐสภาแห่งนี้ปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ ขอเชิญครับขอเชิญพี่น้องเครือข่ายทุกๆจังหวัดนะครับเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนะครับขอเชิญรวมตัวเข้ามานะครับเพื่อเป็นสักขีพยานในการทำพิธีกรรมร่วมกันนะครับ เรามีสิ่งที่จะเป็นตัวร้อยในการทำงานของเครือข่ายร่วมกันให้เราได้สานต่ออุดมการณ์นะในการทำงานเพื่อต่อสู้เพื่อการปฏิรูปเพื่อการเปลี่ยนแปลงระบบพลังงานของประเทศชาติให้มีความเป็นธรรมให้มีความสมบูรณ์เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะขอเรียนเชิญตัวแทนจังหวัด นะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ จะทำพิธีในการ มอบธงเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย ไว้ให้เป็นพลังนะครับในการสานต่อของพี่น้องในแต่ละจังหวัดนะครับเราไม่ต้องมีการ์ดไม่ต้องมี member ใดๆทั้งสิ้นให้ยุ่งยากนะครับมอบธงกันเลยวันนี้ใครจะเป็นผู้ผู้มอบฮะในฐานะตัวแทน เราได้รับเกียรติจากท่านรสนาโตศิตระกูลจะเป็นผู้มอบให้ใครปฏิเสธให้ยกมือขึ้นครับ ใครกล้าปฏิเสธการจัดการครับไม่ใช่ใครยินดีที่จะให้ท่านรสนาเป็นตัวแทนเป็นผู้ผู้มอบธงให้กับเครือข่ายนะครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง โอ้โหหลัวหนึ่งครั้งครับ สองครั้ง สามครั้ง ยังไม่พร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ขอบพระคุณมากครับ เอาละครับ ผมเห็นทุกคนเลยนะครับ
ไปเลย ไปหลายๆคนเลย
ขอเชิญผู้แทนจากจังหวัดกระบี่ครับกระบี่ครับ กระบี่กลับหรือยังครับกระบี่ครับ อากระบี่มาแล้วปรบมือให้ครับ ช้าๆนะครับช้าๆนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญผู้แทนจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ของกระบี่บอกว่ามารับแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนั้นขอสองคงใช่ไหมครับแบบนี้ อย่าอย่าบอกว่าเอาไปแบ่งกันนะ นะครับคงละจังหวัดนะครับ ขอเชิญป้าปุกครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ป้าปุกครับ
เชียงใหม่มีไหนหมดไม่มีใครมาเลย
อ่า ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญพี่ดินแดนไทยนะครับจากจังหวัดลำปางครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของจังหวัดทางภาคเหนือผู้มีความเข้มแข็งมากนะครับในการทำกิจกรรมต่อเนื่องเลย
หันหน้าหันหน้ามาด้วย
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญผู้แทนจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีครับเชิญเลยครับ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอลำปางถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า อ่า ตามจริงเอาไปรีทัชแก้รูปเอาเองก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวคปภมันจะหมุนกลับด้วย ขอเชิญนะครับต่อไปนะครับจากจังหวัดสิงห์บุรีครับเชิญครับ